สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาโลเล่เลือดสูงนะฮะ หนึ่งฝูงครับ นะครับ วันนี้ต้องการ เลิกนะฮะต้องการหยุดนะครับ วันนี้หาเจ้าของใหม่นะครับ เอาไปดูแลต่อนะครับผม ทั้งหมดแปดตัวครับพี่น้องครับ <coughs> แปดตัวนี้เนี่ย เมียเจ็ด นะฮะ ผู้หนึ่ง นะครับ แบ่งเป็น แม่วัวตัวใหญ่เนี่ยห้าตัวนะครับ แล้วก็ ตัวเล็กรุ่นๆนะฮะเนี่ยครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ในคอกอีกหนึ่งตัวสามตัวนะครับตัวรุ่นรุ่นเล็กๆเนี่ยสามตัวแล้วก็ วัวใหญ่ทั้งหมดห้าตัวพี่น้องครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดระยองนะฮะ ชาโลเล่เลือดสูงทั้งหมดห้าตัวนะครับวันนี้ต้องการขายเหมายกคอกนะฮะ ต้องการขายเหมายกคอกเน้นนะครับไม่แบ่งนะฮะเน้นนะครับไม่แบ่งครับทุกตัวอัตลักษณ์ชัดเจนครบหมดเลยพี่น้องครับ หัวจุกทุกตัวเนี่ยฮะท่านที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะทั้งหมด แปดตัวเมียเจ็ดผู้หนึ่ง นะครับราคาขายนะฮะ ราคาขายครับ หนึ่งแสน สามหมื่นบาทพี่น้องครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทได้วัวชาโลเล่เลือดสูงทั้งหมด แปดตัวเป็นเพศเมียเจ็ด และก็เพศผู้หนึ่งตัว เบอร์โทรติดต่อผมขึ้นค้างไว้ให้ตรงหน้าจอเอาละครับเดี๋ยวผมพาท่านดูทีละตัวไปกันเลยครับ ตัวที่หนึ่งพี่น้องครับ ตัวที่หนึ่งตัวนี้เป็นแม่บล็อก เรียกได้ว่าไซส์ใหญ่นะฮะ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเลยสำหรับชาโลเล่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยถือว่า สูงมากแล้วนะครับปกติวัวชาโลเล่เนี่ยจะไม่สูงมากนะครับคล้ายๆกับพวก Beefmaster พวก แบงกัสอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับมีลูกแล้วหนึ่งตัวลูกของเขาอยู่คอกที่สองนะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่คือเป็น <coughs> มุมด้านหลังนะฮะเมื่อกี้ด้านหน้าได้เห็นหน้าตาได้เห็นอัตลักษณ์แล้ว ชัดเจนแล้วนะฮะทีนี้ผมพาท่าน ดูด้านหลังบ้างนะครับสาเหตุที่จะขายพี่น้องครับ ไม่ต้องสืบเลยนะถ้างัวทรงนี้วัวลักษณะแบบนี้คือ ไม่มีเวลาให้เขาเลยละครับนะวัวอาจจะขาดน้ำเลี้ยง สักนิดหน่อยนะครับจะขาดน้ำเลี้ยงสักนิดหน่อยเนื้อน้อยไปสักนิดนึงแต่ว่าบอกได้เลยว่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซื้อมาราคาเกิน กับราคาที่จะขายเหมาวันนี้คือแสนสามนะครับตัวนี้ซื้อมาแสนห้าหมื่นบาทตัวเดียวนะครับ นะฮะแต่วันนี้ขายทั้งหมดแปดตัวเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นบาทพี่น้องครับนี่คือตัวที่หนึ่งครับถัดมา ตัวที่สองนะฮะเป็น แม่ลูกนะครับนั่นนะครับ <coughs> แม่นี้ <coughs> ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับมีบวกลบนะฮะ นะครับ คือ ช่วงหางขนหางเนี่ยก็เห็นแล้วว่าอัตลักษณ์ครบเลยนะฮะอัตลักษณ์ครบเลยนะครับแล้วก็ลูกของเขาคือตัวนั้นนะฮะที่เดินอยู่หน้าคอกนะครับเป็นเพศเมียครับ <coughs> อายุ เจ็ดแปด เดือนครับผม ส่วนแม่นี่ก็คือเพิ่งมีลูกตัวแรกนะครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อัตลักษณ์ครบเหมือนกันครับตัวนี้ นี่ฮะนี่คือ <coughs> ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามครับเดี๋ยวผมจะให้สรุปตอนสรุปผมจะให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ถัดมาครับ เป็น ตัวที่สามตัวนี้ก็มีลูกหนึ่งตัวนะครับเป็นเพศผู้ ล่ามอยู่ข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ล่ามอยู่ข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกครับ นะฮะส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวก เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าคอกมันแคบนะครับขออนุญาตไม่เข้าไปข้างในนะฮะขออนุญาตไม่เข้าไปข้างในครับผม นี่ครับตัวที่สามครับ อ่าตัวที่สองนั่นนะครับที่ผ่านมานะอ่า แล้วก็ตัวนี้ครับตัวที่สี่เป็นวัวสาวครับ นะฮะอายุประมาณ เกือบเกือบ ปีครึ่งประมาณนั้นครับตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบฮะเป็นวัวสาวครับผม <coughs> แม่ของเขาคือตัวที่หนึ่งขลุมดำที่ผมถ่ายให้ดูแล้วก็บอกว่า ซื้อมาเกินราคาเหมาทั้งหมดแปดตัวเนี่ยนะครับแม่ของเขาตัวเดียวซื้อมาเกินแสนสามครับผม แต่วันนี้คือราคาเหมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปดตัวเนี่ยนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับผม นี่ฮะวัวสาวนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าใกล้ๆ แล้วก็ ถัดมาเป็นแม่ลูกนะฮะ นี่ครับพี่น้องดูเครื่องดูอัตลักษณ์นะฮะ <coughs> ครบทุกอย่างเลยลูกเป็นตัวเมียครับลูกเป็นเพศเมียนู่นนะครับอายุก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับนู่นนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ฮะผมให้ดูช่วงด้านหลังคอกก่อนนะครับเพราะว่ามุมนี้ ไม่ย้อนแสงตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกมีแน่นอนครับผมนะฮะดูอัตลักษณ์ครับผมครบเครื่อง นะฮะ ชมพูหัวจุกนะครับน้ำเลี้ยงน้อยไปสักนิดนึงอย่างที่ผมได้บอกนะครับแต่วันนี้ก็คือขายตามสภาพนะฮะขายตามสภาพถ้าท่านคิดว่าไหวในราคานี้ถ้าท่านคิดว่าเอาอยู่นะครับไป บำรุงนะครับทำยาทำวัคซีน โดนอาหารข้นเข้าไปหน่อยเนี่ยผมว่าอีกสัก สองสาม เดือนกลับไปดูใหม่เนี่ย ผิดหูผิดตาไปเลยครับสำหรับชาโลเล่เลือดสูงเนี่ยตอบสนองกับอาหารข้นเร็วมากนะครับตอบสนองกับอาหารข้นเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ฝากท่านพิจารณาดูนะครับใครที่ชื่นชอบชาโลเล่เลือดสูงนะฮะเมื่อมันสมบูรณ์อ้วนท้วนขึ้นมาแล้วเนี่ย นะฮะ ขายออกไปสักสองตัวก็อาจจะได้ทุนคืนแล้วนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของพูดจาภาษาวัวครับ พาไปดูตัวเล็กตัวผู้หนึ่งตัวนะฮะ <coughs> ตัวเล็กตัวผู้หนึ่งตัวเป็นลูกของ แม่ที่สองที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยครับ เพศผู้ตัวนี้ก็เลือดสูงเหมือนกันนะครับอายุก็ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนนะฮะหย่านมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้ล่ามกินข้างนอกเนี่ยนะครับเป็นเพศผู้นะฮะ ส่วนพ่อไหนไม่แน่ใจครับผมเนี่ยนะครับ ส่วนสูงยังไม่ถึงเมตรครับนะฮะส่วนสูงยังไม่ถึงเมตรเอาละครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าแล้วก็ฟังสรุปกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับ สรุปสุดท้ายนะฮะ ทั้งหมดเป็นชาโลเล่เลือดสูงนะครับ แปดตัว นะครับแปดตัวนี้นะฮะ มีเพศเมียเจ็ดตัวนะครับวัวท้องไม่มีนะครับ วัวท้องไม่มี ราคาขายก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเป็นราคายกคอกเหมาฝูงราคานี้ เป็นราคาขายเลยนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะยังไม่รวมค่าขนส่งนะตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้ครับนะตัวนี้ท้องว่างฮะลูกตัวล่าสุด อยู่คอกรองสุดท้ายครับปัจจุบันคือท้องว่างครับ อัตลักษณ์ครบเครื่องครับผมนะฮะนี่นะครับ ดูหน้าดูตาตัวที่ผมเน้นย้ำว่าราคาซื้อมา ก็เกินราคาเหมาวันนี้แล้วทั้งหมดแสนสามตัวนี้ตัวเดียวซื้อมาเกินแสนสามครับผม นะฮะนะฮะดูอัตลักษณ์นะครับด้านหน้าดูอัตลักษณ์เลย นะครับแล้วก็ตัวที่สอง ลูกของเขาคือตัวผู้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะตัวนี้ก็เครื่องครบครับผม อมชมพูทุกอย่างเลยนะฮะจมูกขอบตา นะครับ หัวจุกนะฮะครบเครื่องครับนี่ฮะดูใกล้ๆเลยเนี่ยนะครับ ดูครับ อ่า ครบเครื่องครับผม ถัดมานะครับ ด้านหน้าของแม่ลูกนี่นะฮะลูกเป็นเพศเมียนะครับขนปุกปุยเลยนะฮะลูกเป็นเพศเมียขนปุกปุยแม่ก็เครื่องครบเหมือนกันเนี่ยนะฮะดูด้านหน้าของแม่ได้เลยครับ นะครับ เครื่องอมชมพูทุกอย่างเลยครับผมเมื่อกี้ด้านหลังได้เห็นแล้วนะฮะ อ่าผมพยายาม ให้ดูอัตลักษณ์ครับผม เนี่ยนะครับเป็นวัวลอยเลี้ยงเป็นวัวลอยเสือลอยสวยแต่ว่า ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับวัวขาดน้ำเลี้ยง ทุกตัวเลยนะครับวัวขาดน้ำเลี้ยงทุกตัวแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าลุกไม่ได้เดินไม่ได้นะครับวัวยังกินได้วัวยัง ต้องการคนที่จะเอาไปดูแลต่ออยู่เหมือนกันตัวนี้ ลำตัวยาวมากนะครับ เนี่ยฮะ ลำตัวยาวมากๆเลยดูครับผม เนี่ยฮะ อ่า ถ้ามีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่าโอ้โหไปต่อได้สบายนะครับนี่ฮะลำตัวของตัวที่สองครับท่านอาจจะได้ไม่เห็นด้านข้าง เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าวัวอยู่ในคอกก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ฮะยิ่งตัวแรกยิ่งสวยใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนั้นครับ <coughs> ถัดมาเป็นวัวสาวเนี่ยนะฮะที่ผมบอกว่า มีวัวสาวหนึ่งตัวยังไม่เคยท้องเนี่ยฮะลำตัวเขาลักษณะ โอเคเลยนะครับอัตลักษณ์ครบเลยดูครับ แล้วก็ด้านหน้าฮะ ดูครับ ครบเครื่องนะฮะ เรื่องของชาโลเล่เนี่ยครบเครื่องเลยนะฮะอมชมพูทุกอย่างนะครับแถมหัวจุกให้ด้วยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับหรือถ้าใครมีวิธี สังเกตชาโลเล่เลือดสูงก็ลอง คอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับอีกกรณีหนึ่งของชาโลเล่ก็คือ กะโหลกใหญ่นะครับกระบาลใหญ่นะฮะ รูปทรง ก็จะออกมีเหลี่ยมๆนิดนึงช่วงของกระบาลนะครับนี่คือ อัตลักษณ์ของชาโลเล่ครับผมเนี่ยนะครับวัวสาวครับตัวนี้ แม่ลูก ก็ยังเครื่องครบเหมือนกันพี่น้องครับดูฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ แม่ลูกก็ยังเครื่องครบเหมือนเดิมพี่น้องครับดูครับ นี่แม่นะฮะ อ่า ดูครับ ทุกอย่างเนี่ยอมชมพูหมดเลยนะครับขอบตาจมูกกะโหลกใบหูนะครับแต่วัวไม่มีหอบตัวโยกแม้แต่ตัวเดียวแล้วก็ลูกของเขาครับเนี่ยฮะเพศเมียครับผม นี่ฮะ เพศเมียก็ โอเคเหมือนกันครับ เนี่ยฮะไม่รู้จะ อธิบายยังไงสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจคำว่าอัตลักษณ์ชาโลเล่เลือดสูงก็ให้ดูภาพ ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ครบเครื่องครับ ครบเครื่องเรื่องชาโลเล่ทีนี้มาดูด้านข้างลำตัวเนี่ยครับ อ่านี่คือตัวลูกนะฮะนี่คือตัวลูกขนยาวปุกปุยเลยตัวแม่ก็หลังดีลำตัวยาวนะครับหลังดีลำตัวยาวครับผมนู่นนะครับไล่ไปนู่นครับผมพี่น้องครับแปดตัวหนึ่งแสนสามหมื่นบาทผมว่าราคานี้ซื้อได้นะครับสำหรับวัวลอยเลี้ยงนะฮะสำหรับวัวลอยเลี้ยงครับผมเอาละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ